สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
ต้นหอมทำกำไรให้เราแสนกว่าบาทเราก็เลยไปเรื่อยๆครับตอนนั้นชีวิตรู้สึกว่ากำลังจะขึ้นสวรรค์
อืม
จากกำไรแสนกว่าบาท
ครับ
ขาดทุนหลายหมื่นขาดทุนเกือบแสนเหมือนกัน
เออ
อืม
ทำไมอ่ะ
เพิ่งจะมารู้ไงว่าเกษตรคือราคาตลาด
ครับ
ที่ควบคุมไม่ได้ฟ้าฝนควบคุมไม่ได้
อืม
ทุกอย่างคือรายจ่ายที่เข้ามาพร้อมๆกัน
ครับ
พอเรารู้สัจธรรมข้อนี้แล้วเราก็เข้าใจไม่ฝืนเราก็ไม่ได้ทำก็ปลูกบ้านเลยคราวนี้ แต่บ้านพี่พอสร้างเสร็จแล้วเจอมรสุมฝนตกหนัก
นี่คือหลังแรกที่จะได้อยู่ เพราะไอ้หลังแรกนู้นพัง
อ่าถูก ถูก
ในจุดเริ่มต้นที่วันที่ยังไม่เป็น Scenery เนี่ย ที่มันมีอยู่แค่นี้เท่านั้นเองนะครับ <laughs> ที่ผมประมาณที่ผมยืนเนี่ย จนถึงแค่แค่ขอบปูนเนี่ย
อืม
แล้วยาวไปแคบมาก
แค่มาก
แต่ยาวอ่า
อืม ขอให้เขาขายแล้วเราได้อยู่แค่นั้นตอบโจทย์
ครับ และโดยที่ได้คอนเซปต์การปลูกบ้านว่าไงครับ
เอ่อดีไซน์ไม่เป็นเราก็ไม่ได้เรียนสเก็ตออกมาไม่ได้
อืม ก่อนที่จะทำนี่ต้องดู reference อะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ดูเยอะมากแต่ว่าช่างที่จะทำให้อะทำไม่ได้เลยถามเขาว่าสร้างแบบไหนมาเคยทำแบบไหนได้
ครับ
อ๋อผมสร้างตึกแถว
อืม
ตึกแถวคืออะไรอ่ะอ๋อมันก็เป็นเหลี่ยมๆอะครับอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยเหรอเหลี่ยมแล้ววงกลมหน่อยได้ป่ะเออเดี๋ยวลองดูครับวงกลมเดี๋ยวผมลองดูเออ
<laughs>
แล้วก็เท คานคอดินก่อขึ้นมาเฮ้ยพอแล้วพอแล้วใส่หน้าต่างเลย เฮ้ยไม่ใช่ว่ะหน้าต่างมันต้องบุ๋มหน่อย งั้นมันดูแบนไปเขาก็อ่ะแล้วทำไงล่ะครับเขาก็ทุบดิฮะ
<laughs>
ก็เนี่ยเริ่มจากการทุบครั้งแรกคือการทำหน้าต่างเนี่ยแหละทุบช่างก็ทุบเลยเหรอคือช่างสมัยก่อนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า
เออ
บ้านมันใกล้จะเสร็จหรือมันอะไรเงี้ยเฮ้ย
เออ
ไอการทุบเนี่ยเหมือนกับทำลายน้ำมือตัวเอง
อืมอืม
เออในความคิดของช่างนะ
อืม
แต่เราบอกว่าเอ้ยผมขอเหอะคือต้องอ้อนวอนกันเลยผมขอเหอะบ้านหลังนี้อยู่กับผมจนผมตายเลย
อืม
อืมผมอยากได้บ้านที่ผมเห็นแล้วผมมีความสุข
อืม
เออเขาก็ยอม
ทุบทำใหม่คือไอ้หน้าต่างบานนี้เลยป่ะครับ
ใช่ครับไอ้บ้านบุ๋มๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ทุบเสร็จปุ๊บไม้หมอนมาใส่นะยืดหดเท่านี้อะไรเงี้ย
อันนี้คิดเอง
คิดมั่วๆเอง
ครับ
เราอยากทำบ้านดินแต่ดินที่เนี่ยทำไม่ได้
ครับ และปัจจุบันนี้ใครอยู่ครับ
ตอนนี้ให้ที่บ้านอยู่คุณแม่อยู่
อ๋อคุณแม่อยู่ อย่างกำแพงเนี่ย ได้ไอเดียไหนที่ทำมาให้มันไม่เรียบแบบนี้
มันได้มาจากการที่ช่างทำฉาบเรียบไม่ได้
เออ
แล้วไม่ใช่ไม่พยายามนะคือมาช่วยเขาด้วยจริงๆแล้วทั้งเราและเขาไม่ได้เป็นช่างที่เก่งพอที่จะฉาบเรียบเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เกียงทิ้งไปเถอะเอามือใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ละเลง
ดูไม่น่าเบื่ออ่า
เออ texture ดีอะไรเงี้ย ขึ้นมา step บนนี้ก็จริงๆฟังก์ชันของมันหลักๆเลยเนี่ยใช้ดูดาว
อ่า
แต่อยู่ไปอยู่มามันอยู่ไม่ค่อยได้เพราะบ้านเรามีหลังเดียวเพื่อนมาเยอะเยอะจนแบบไม่มีที่นอนเราก็ต้องไปนอนรวมกับเขา
อืม
แต่ตอนหลังมันเยอะจนแบบเพื่อนก็ยังต้องกางเต็นท์บนดาดฟ้ากันแล้วอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็แบบเฮ้ยอย่างนี้มันไม่น่าใช่เลย ช่วงนั้นหนาวพอดีตอนที่มันพีคตอนที่เหตุเกิดเหตุการณ์หน้าหนาวพี่ก็ไปซื้อรถ
ครับ
แล้วนอนได้สบายมากเออก็ไว้
อืม
spare เพื่อ
ไว้สแปลว่าถ้าไม่มีที่นอน
ที่นอนก็จะนอนในรถ
จะนอนในรถ
เออเออเออเพื่อนมาจนเต็มจนเต็มก็นอนในรถเกือบทุกวันเลยพอหน้าร้อนเสร็จปุ๊บนอนไม่ได้ในรถ
อืม อืม
สุดท้ายเลยต้องสร้างบ้านเพิ่มพอรู้ว่าเรามีบ้านเพิ่มก็จะชวนเพื่อนของเพื่อนมาอีก
เก็บค่าเช่าไหม
นี่ไงไม่ไหวแล้วเออต่อไปนี้ถ้าใครจะมานอนจ่ายเงินมานะเนี่ยหลังละพันหนึ่งค่าทำความสะอาดค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรเงี้ยคราวนี้เป็นเรื่องเลย
เออ อืม
คราวนี้คือเป็นญาติของเพื่อนเป็นพ่อแม่เพื่อนแฟนเป็นอะไรมา
<laughs>
ใจไม่เคยคิดจะทำ
เป็นธุรกิจ
เออไม่อยากจะทำ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่ามันเป็นกระแสขนาดนี้แล้วเราก็อยากทำนะเราก็อยากทำก็เลยสร้างบ้านเพิ่มแล้วก็เซตเป็นรีสอร์ทขึ้นมา
อืม ผมเจอคนหลายๆคนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มีความใฝ่ฝันอยากทำรีสอร์ทของตัวเอง
อืม
อายุประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ คือบั้นปลายชีวิตแล้ว
อืม
แต่พี่เกิดความรู้สึกนี้ตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
เออ
ไอ้เรื่องของการจะทำอะไรหรือว่าการจะเริ่มอะไรมันไม่ต้องเป็นเรื่องของพอดีกับวัย
อืม
คนคนนั้นพร้อมไหมหรือคนคนนั้นพอดีกับเหตุปัจจัยตรงนั้นเปล่า
อืม อืม
เออถ้ายี่สิบสี่ตอนนั้นพี่เจอผู้หญิงคนนี้พี่ชอบมากเลยพี่คงไม่รอให้เขาแก่ไปกว่านี้หรอกจีบเลยอยู่ด้วยกันเลยเออ
อืม พูดซะผมจี๊ดเลยนะ
<laughs>
ซึ่งแต่ละหลังคอนเซปต์ของการออกแบบไม่เหมือนกัน
ดีไซน์บ้านไม่เหมือนกันแต่ว่าฟังก์ชันบ้านคล้ายๆกันและอารมณ์กลิ่นอายคล้ายๆกันเดี๋ยวเราลองดูภายใน
อืม แต่ไอ้ต้นมะพร้าวนี่ ยังไงฮะ
<laughs>
ทำไมต้นมะพร้าวมันมาโผล่กลางทางเดินแบบเนี้ย
คอนเซปต์ของที่นี่คือห้ามตัดต้นไม้เลยแล้วมันจะอยู่ตรงไหนเราก็ต้องดีไซน์ให้มันอยู่กับกับเราให้ได้
วันนี้แค่ประตูก็มี mechanic แล้วฮะ แทนที่ปกติเขาจะใช้สปริงโชคอ่าอืม
โชค มันก็เป็นลูกลอกของบานมุ้งลวดเอามาดัดแปลงอะไรเงี้ย
และใช้น้ำหนักหินถ่วงเอา
ใช่
เวลาเปิดปุ๊บหินจะถูกยก
ก็ ใช่
อ่าด้วยแรงผลัก
ถ้าสมมุติว่าบ้านแบบนี้แล้วมันมีโชคแบบนั้นเนี่ย ส่วนตัวรับไม่ได้
อืม
ก็เลยต้องคิดเอา
และนี่คือคอนเซปต์อย่างดีไซน์หลังนี้คืออะไรครับ
ก็จริงๆแล้วใช้วัสดุที่ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติที่สุด
ยังชี้ยืนคุมทุกอย่าง
ทำทุกอย่างทุกขั้นตอน
เอ๊ะวิธีการของพี่ทันเนี่ย เท่าที่ฟังดูเหมือนเป็นคนชอบเปลี่ยนนู่นนี่นั่น
อืม
อันนี้ไม่ถูกใจเปลี่ยนใหม่ทุบอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไอสิ่งที่พี่ทำอยู่เนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่ถาวรนะ
ใช่
อย่างเตียงเนี่ย มันเลื่อนไม่ได้นะ
อืม อืม
เออ แม้กระทั่งโซฟาเองก็เป็นโซฟาถาวรถูกป่ะครับ
อืมอืม
นี่คือไม่ได้ซื้อโซฟาคือดีไซน์
อืม
ให้ให้มาวางรับกับเบาะอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งอยากเปลี่ยนนะ
ทุบนะฮะ
<laughs> อย่างนั้นเลยอะฮะ
อืมคิดว่าเป็นเรื่องของการรีโนเวทถูกกว่า
ถูกกว่าถูกกว่าราคาเฟอร์นิเจอร์
เออถูกกว่า ถูกกว่า
จุดเริ่มต้นของการดีไซน์บ้านหลังนี้ Perspective ของพี่ในตอนนั้นเนี่ย อยากจะให้ลูกค้าได้รับถึงความรู้สึกอะไร
เป็นบ้านที่สร้างอารมณ์ได้แปลกและพิเศษไปกว่าบ้านที่เขาเคยอยู่พี่คิดว่ารีสอร์ทหรูหราจะสร้างอะไรก็ได้
อืม
แต่สิ่งที่สร้างอารมณ์กับความรู้สึกของคนเนี่ยอันนั้นก็คือตอบโจทย์ที่สุดตรงที่สุด
อืม อืม โอ้ ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนนะฮะ <laughs> อย่างห้องน้ำนี่ทำไมถึงต้องใหญ่ขนาดนี้ครับพี่ทัน
พี่ก็ยังสงสัย คนหลายๆคนว่าทำไมเนื้อที่ห้องน้ำมันต้องน้อยกว่าห้องนอน
อืม คนอื่นเขาปกติไอ้ที่พี่คิดเนี่ยไม่ปกติ
เอาจริงเหรอ <laughs> ไม่จริงๆแล้วคือเดินไปถึงปุ๊บอ่างน้ำอยู่ตรงพื้นข้างล่างอย่างนี้
<laughs> ไม่ตื่นเต้น อ๋อ
ไม่ใช่อ่ะ แล้วพี่ไม่โอเคเลยกับการที่สมมติเราแช่อ่างแล้วแบบชักโครกอยู่บนหัวอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ใช่
อืม
อืมมันเป็นที่มาของพวกอุโมงค์พี่นี่แหละเดินไปลอดอุโมงค์แล้วไปเจออะไร
เออนี่ออกแบบเองตั้งใจ
ทำยากมากเลยแต่สุดท้ายแล้วโอเคจบละรู้ละไซส์ต้องประมาณนี้ไซส์ใหญ่ไปไม่ใช่อารมณ์ไม่ได้
เออ แสงมันจะไม่ได้อารมณ์ไม่ได้
ใช่
อ๋อ วิธีคิดในการที่ตั้งใจอยากจะให้เขาเจอกับอะไร
อือฮึ
ให้เขาอยากเห็นกับอะไรอะไรเงี้ย
อือฮึ
ในทางกลับกันมีคิดไหมว่าเขาอยากจะเจอกับอะไร
อืม
เขาอยากจะเห็นอะไร มีมุมนั้นมาใช้ adapt ในการทำรีสอร์ทไหม
ในช็อตแรกๆที่เราทำเราทำตามใจเรา
อีโก้
เออเราอยากได้อย่างนี้เราจะทำแบบนี้แล้วคนชอบก็จะ
เออ
get เราคนไม่ชอบอาจจะไม่
อืม
get เราบ้านหลังหลังๆเนี่ยที่สร้างเนี่ยเริ่มจะมีคนบอกว่าเฮ้ยฟังก์ชันเริ่มจะเป็นโรงแรมนะควรจะมีอันนี้ควรจะเป็นอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนี้
อืม
สุดท้ายเลยต้องตีกลับมาอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ย อย่าทิ้งอารมณ์อืมอย่าทิ้งอารมณ์เดิมที่เราเคยอยากจะได้แล้วใส่มันเข้าไป
อืม จนก็เริ่มมามีต่อยอดด้วยการซื้อสัตว์มาเลี้ยง
อืม
อืมอันนี้คือความต้องการส่วนตัวหรือว่าต้องการจะตอบโจทย์ให้กับรีสอร์ทครับ
จริงๆแล้วตอนนั้นเรามีบ้านพักอยู่ประมาณแปดหลัง
ครับ
แปดหลังมีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เพราะเมื่อก่อนปลูกต้นหอมแล้วก็เจ๊งไป
ครับ
มันควรจะมีอะไรที่มันเป็นเคลื่อนไหวอยู่ในสนามบ้าง วันหนึ่งขับรถไปเห็นฝูงแพะแล้วถามเออแพะตัวนี้น่ารักเดี๋ยวขอซื้อไปเลี้ยงเขาบอกว่าไม่ใช่แพะไอเนี่ยมันแกะ เอาได้ได้ได้ผมผมขอซื้อตัวนี้เออมีเพื่อนมันไหมซื้อไปเป็นเพื่อนกันอ่ามีตัวผู้ตัวเมียวันแรกอาบน้ำ
อาบน้ำให้แกะอ่าอาบให้เองด้วยเออ
เออ เออ อาอาบเสร็จปุ๊บเอาไดร์เป่าผมเป่า เพื่อจะแค่มาให้เพื่อนๆที่นอนอยู่ตื่นเต้น
อืม
เออก็ไปซุ่มทำ
<laughs> เพราะเพื่อนอยู่ในนี้กันเยอะอ่าอ่าอ่า
เออ เสร็จแล้วเฮ้ยโหมันฟูแบบเราตกใจอ่ะ ก็จูงออกมาทุกคนแบบตื่นตะลึงบ้านลูกค้าแต่ละหลังออกมาดูถ่ายรูปกันเราก็ให้มันเดินเล่นทุกคนมารีสอร์ทก็ชอบเสร็จปุ๊บเริ่มมีที่ไม่ใช่ลูกค้า จอดรถข้างหน้าเมื่อก่อนไม่มีร้านอาหารบังอยู่ก็มองมาเห็นทุ่งเลยเห็นขาวๆสองตัวเดินเขาก็มาจอดรถแล้วเขาก็เดินลงมา
อืม อืม
ดูแล้วเขาก็ถ่ายรูปพักหลังพอเป็นเทศกาลเสร็จปุ๊บรถติดแล้วก็ลงมาถ่ายรูปกับแค่สองตัวเนี้ย
แค่สองตัวเนี้ยนะเออ
เออ เขามีความรู้สึกว่าแกะประเทศไทยไม่มี
เออ
ไม่มีแกะได้ไงเออ
อืม
แล้วก็เริ่มมีปูปูเสื่อเป็นเหมือนสวนสาธารณะปิกนิก
เออ ครับ
นั่งดูแกะเออพี่ก็บอกคนงานบอกเอ้ยคงต้องล้อมรั้วว่ะอย่างนั้นลูกค้าในรีสอร์ทเขาไม่ happy ละ
อืม
ล้อมรั้วล้อมรั้วเสร็จปุ๊บมาเกาะรั้วเสียค่าเข้าเปล่าเสียค่าเข้าเท่าไหร่จ่ายเงินเลยอยากไปถ่ายรูปกับแกะอะไรเงี้ย ตอนนั้นเริ่มปิ๊งไอเดียแต่ก็ยังไม่ทำก็ยังเฉยๆเอาแกะมาเพิ่ม เอาแกะมาเพิ่มลูกค้าข้างในก็ happy มากเลยตอนนั้นก็เหมือนมานอนรีสอร์ทที่มีแกะด้วยอะไรเงี้ย
อืม ซึ่งตอนนั้นรีสอร์ทของ Scenery Success แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เออมีแปดหลัง
อ่ามีแปดหลังใช่
เออแปดหลังนี้คือ Success ขนาดไหน
ก็เต็มทุกคืนสองปีสามปีถือว่าสำเร็จ
อืม
สำเร็จในการทำธุรกิจ แล้วก็ได้เงิน
อืม
แต่ ไม่ค่อยได้ความสบายใจ
อืมเพราะ
มันบริหารจิตใจคน
อืม
คือ เขามาเขาเลือกที่จะมาพักผ่อนใช่ไหมเขาต้องการความสุขกลับไป
อืม
ไอ้บ้านเนี่ยเป็นองค์ประกอบไอ้วัตถุเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่วัตถุสวยงามทุกอย่างดูดีไปหมดเลยแต่มาถึงเขาไม่ได้สุข
ไม่ได้รับความอบอุ่นไม่ได้รับการดูแลที่ดีอืม
อืม อืม เขาก็ไม่ได้ happy
อืม
แล้วก็ไม่ได้ซื้อซ้ำไม่อยากมา
อืม
มันก็เหมือนกับเราไป รองรับความรู้สึก รองรับจิตใจเขา
ว่าเขาจะสุขหรือไม่สุข
อืมตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามา
และพี่ก็เลยเครียด
เออมันตึง
อืม
มันตึงเราแบกความรู้สึกของทุกหลังเลยอย่างเงี้ย
อืม
พนักงานเขาก็วันหนึ่งเขาอาจจะอารมณ์ไม่ดีวันหนึ่งเขาอารมณ์ดีอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ทำเต็มที่เท่าที่เขาทำแต่สุดท้ายแล้วถ้ามันมีปัญหา ใครเป็นคนอุดอุดสุดท้ายมันก็คือต้องเป็นเรา
อืม
เราก็ต้องเข้ามาสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้นี่นี่ ทำไปเรื่อยๆจนไม่มีความรู้สึกว่า ความสุขมันเหลือแล้วอะ แล้วพอเลิกงานเสร็จปุ๊บก็ไม่มีความสุขของตัวเอง
อืม
เดินทางไปเมืองเมืองแรกของโลกที่เลี้ยงแกะอยู่ที่อังกฤษคอสวอลมัน
ครับ Cross wall
อ่าคอสวอลอ่านาทีแรกที่รถไฟเปิดปุ๊บแล้ว พี่ก้าวเท้าออกจากรถไฟความรู้สึกมันแวบขึ้นมาเฮ้ย เนี่ยสบายใจแบบนี้เลยมีความสุขแบบนี้เลยทั้งๆที่ไม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เออเหมือนกันเลยกับที่มาเจอที่สวนผึ้งช่วงที่อยู่เมืองนั้นก็มีความสุขกันกับบรรยากาศการเที่ยวเมืองนะแต่ในหัวเรื่องนี้ตลอดเวลาเลย
ครับ
ทบทวนตลอดเวลาว่าเฮ้ยยังไงยังไงเราจะยังไงดีชีวิตเราจะยังไงดี
อืม อืม
เออกลับมาปุ๊บ
พอกลับจากอังกฤษรู้สึกแบบนั้นทำไงต่อครับ
เออผมก็เรียกประชุมระดับหัวหน้างานผมจะปิดรีสอร์ทนะ
อืม
เขาก็อึ้งๆกันไป
ผมจะปิดรีสอร์ทนะ
อืมเขาก็คงไม่คิดว่าอยู่ดีๆทำไมอ่ะคืออะไรเราก็รับปากเขาว่าเราไม่เอาคนออกเลยสักคนหนึ่ง
อืม อืม แล้วปิดเลย
ประกาศปิดวันนั้นเลยขึ้นเว็บไซต์เลย
ทุกในใจเก็บไว้ซ่อนอยู่ ใช้เป็นแรงผลักดัน ให้วันคืนเปลี่ยนผ่าน ต่อคำถาม ดังดวงอาทิตย์ร้อนแรงแต่เผาใจ